วันนี้ผมมีเว็บหาเงินเข้า wallet แบบง่ายๆนะครับผมนะเว็บนี้เลย สอง สาม สี่ เกมนะครับ ส่วนวิธีสมัครนะครับผมให้กดเข้าสมัครสมาชิกตรงนี้ และกรอก ยู ไอ ดี ที่เราต้องการนะผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เอาไว้เข้าสู่ระบบ ส่วนอีเมลตรงนี้ผมก็ไปใช้เป็นอีเมลจริงนะครับกับเบอร์โทรศัพท์จริงครับที่เชื่อมต่อกับ True Wallet ของเรานะครับแล้วก็ใส่รหัสตรงนี้ให้มันถูกต้องนะครับผมรู้จักเว็บนี้มาจากให้เลือกเป็น YouTube นะครับผมอ่าแล้วกดยืนยันไปเลยสำหรับวิธีการเติมเงินนะครับผมก็กดเข้าไปที่เติมเงินตรงนี้เลย หลังจากนั้นนะผมให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการสมัครครั้งแรกนะผมทำการโอนเท่านั้นนะครับผมเลือกไปที่ wallet ครับผมหลังจากนั้นให้ทำการโอนเงินไปยังเบอร์ wallet เบอร์นี้นะครับผมจากนั้นนำเลขอ้างอิงที่เราได้มามากรอกตรงนี้ หลังจากนั้นให้เลือกหัวข้อถุงเงินนะครับผมแล้วก็กดเติมเงินไปเลยครับ วิธีการเล่นเกมนะครับผมก็กดไปที่เริ่มเกมตรงนี้เลยครับผมผมจะเลือกเป็นเกมปามีดนะครับผม ส่วนเงินเดิมพันผมก็จะเลือกเป็น ยี่สิบ นะครับผม ในเกมก็จะมีแอปเปิลสีแดงกับสีเหลืองนะครับผม ด่านหนึ่งเขาจะให้มีดมาทั้งหมด ห้า เล่ม ถ้าเราปามีดโดนแอปเปิลสีแดงเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนสีเหลืองเราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็คือหลอดที่อยู่ด้านบนสุดของเกม ถ้าเกิดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เราก็จะได้เงินมานะครับผม เกม Apple เป็นเกมที่เล่นง่ายมากนะผม ซ้อมเล่นไม่กี่รอบก็เล่นได้ขนาดนี้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเก่งๆนะผมก็อาจจะได้เงินเยอะ เงิน wallet เข้ากระเป๋าง่ายๆแบบสบายๆนะครับผมสำหรับวิธีการถอนเงินครับผมก็ง่ายๆนะผมก็มาเลือกตรงที่ถอนเงินนะครับผมแล้วก็ผมเล่นได้ หนึ่งพัน บาท ผมก็จะถอนทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะครับผมส่วนเงินก็จะโอนไปยังเบอร์หมายเลขที่เราสมัครไปครั้งแรกนะครับผมย้ำว่าเราต้องใช้เบอร์ wallet ของเราจริงๆนะครับหลังจากนั้นก็กดทำรายการไปเลยนะครับผมเงินก็จะโอนเข้าไปยังเบอร์ wallet ของเรานะครับตอนแรกผมมีเงินอยู่ทั้งหมด แปดสิบสาม บาทนะครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ข้างล่างนะครับผม
ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์โอ้กำลังจะไป กำลังจะสุ่มไป ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เอ้ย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 จะก็รู้ สุ่มมาทำอะไร เรากำลังนับเลขเลยเมื่อกี้ศูนย์เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นี่ไม่เป็นไรครับก็มีแบบมีคนมาหาแล้วไม่ต้องไปหาเขาละ ต้องจัดซะหน่อยแล้วมันต้องมีอะไรดีๆแน่เลยสุ่มมาแบบนี้
อะไรดี
เอาถ้าเธอสุ่มมาทำอะไรล่ะ
เล่น
สุ่มเล่นๆอายุเท่าไหร่นะ
ใช่ สิบห้า
เอ้าไม่ไปโรงเรียนเหรอมันตีหนึ่งแล้วนะ
ไป
ไปนอนโรงเรียน
เออ ทำไมรู้
โอ้ยสูตรเดียวกันสูตรเดียวกัน
และอายุเท่าไหร่
เราอายุไม่เราทำงานแล้ว เราอายุสิบเก้า
อ๋อพี่
ใช่ใช่เราเป็น
โอเค ไปมูถึง
อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นอุ้ยเนียนเลย อุ้ยมีอุ้ยมีคน
ไม่ต้องรับ
อุ้ยมีคนมีคนอ่อยด้วยครับมีคนอ่อยด้วย
อย่า มือโดนไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
เอ้ยไม่ไม่ใช่อ่อยเราหรอเมื่อกี้นี่ ไม่แฮจะแกล้งให้เรารับอ่ะดิแหมเราเรารู้เรา
ก็เลยแต่ว่าออกออกทันไหม
เราเรารับ เรารับเสร็จปุ๊บเธอก็จะส่งเบอร์มาให้เราใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่
แล้วเธอก็จะส่ง ไอ ดี ไลน์มา
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหโอ้ไม่ไม่ต้องมาไปเป็นรักนวลสงวนตัวไม่ต้องเลยเรารู้
ก็ไม่ต้องรับ ก็ให้รับ
เรารู้ <laughs> อะไร ไม่รับก็ได้เอ้ยไม่ เงียบไหล
บางเงินบางเงิน
บ่เงียบบ่เงียบมางัดกันบ่
เป็นคนแบบนี้เหรอ
อะไรนะเราไม่ได้เป็นคนแบบนี้เราเป็นมากกว่านี้ อุ๊ยลืมดูเลยชุดคู่ป่ะนี่อุ๊ยนี่ชุดมาชุดแบบนี้เมียคาบุกินี่ไม่รู้จักเหรอ
โอ้ยอีกแล้วหาแต่เรื่อง
ชุดเมียคาบุกินั่นเนี่ยเขาเรียกน่ะ
โอ้ย
เอ้า
หาเรื่อง
ก็เมียคาบุกิก็เธอก็ต้องเมียเราสิ <laughs> ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้โอ้ย
เราเราหลงเราหลงเสียงเธอมากเลยตอนเนี้ย
โอ้ยแต่แล้ว
อืมถ้าเธอได้เป็นเมียเรานะ
ใจเย็น
เอาไม่ได้เหรอ
อะไร
มาทำยังไงก่อน
ไม่ต้องทำอะไร
อ๋อเธอไม่ชอบเราเหรอนะเธอไม่ชอบเราเหรอเธอไม่ชอบคาบุกิเหรอคาบุกิคุงอ่ะ
ไม่ ไม่
อุ้ย อื้อ
เธอโคตรเวอร์เลย
เรามาวงมาเวอร์อะไรไม่เวอร์เนี่ยเราหลงเราหลงเธอแล้วจริงๆเนี่ย
โคตรเวอร์
เราเราแอบแซบกันได้ไหม
ไม่ได้
กินแต่บะฮุ่งไหม
ก็ได้
เอาเธอไม่ชอบกินแต่บะฮุ่งปะ
โอ้ ประสาทแดก
เธอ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 เราจีบเธออยู่นะเนี่ยเธอไม่ไม่ชอบเราเหรอเธอไม่ชอบ
ไม่รู้สึกว่าจีบเลย
ไม่รู้สึกว่าจีบบ้าเนี่ยเราจีบเนี่ยเราจะเป็นผัวเธอให้ได้เนี่ย
แม่ย่าง
เธอเธอเธอเรามีมุกมาเล่นเธอ
ไม่ไม่ไม่ให้เล่น
โอ้ยเธอเลยไม่จีบโอ้ยังไม่จีบก็อกหักแล้วโอ้
โอ้ยแต่ละ
หลงรักเธอไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู้นะ แอบเห็นเธอนั่งตรงนั้นและยังมีสักวันที่ฉันได้รักเธอเข้าไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู้นะ แอบเห็นเธอนั่งตรงนั้นและคงมีสักวันที่ฉันได้รักเธอ แล้วแล้วจีบอย่างนี้พอได้ไหมครับ
ไม่ได้ได้ยินแค่นิดเดียวก็ปิดไปเลยเพราะว่าคืน
เออ เอาไม่ได้แล้วเธอจะเขินเอาไหม
เอาก็คืนไงก็เลยก็เลยปิดเสียงเลยเลย
เขินเขินเขินและรักไหมครับ
อะไร
เขินและรักคาบุกิคนนี้ไหมครับ
ไม่
เอา เรางอนละไม่คุยด้วยละ ดูสิเราเขามาจีบแล้วตัวไม่รักเขาเธอไม่รักเราหรอ
รักก็ได้
อืมรักเหมือนกันครับ
รักไปทิ้ง
เอา เว้ย เอาเธอเนี่ยเราร้องเพลงจีบเธออย่างเงี้ยเธอจะแบบพอหวั่นไหวให้เราไหม
รักเลย
รักเลย
รักไปทิ้ง
โอ้เอาเอาจริงๆถ้ามีคนมาจีบแบบเนี้ย ได้ไหมครับ
ก็พอได้
อุ้ย โอ้โหเธอ ไม่ไหวเลย
จีบมากี่คนแล้วเนี่ย
ไม่จีบกี่คนเลยเพิ่ง เพิ่งเข้าห้องมากำลังจะไปเธอก็เข้ามาเนี่ย
แล้วก็จะไปจีบคนอื่นใช่ไหม
ไม่จีบแล้วก็จีบเธอเนี่ย
เออ ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อเนมใช่ปะเนี่ย
ชื่อนิกครับ
อ่าโอเคโทษทีค่ะ <laughs> ขอโทษ
รอยอกเราชื่อเนมเนี่ยเราเธออ่านถูกแล้ว
อ่า โอเคเอาใหม่เอาใหม่
เอามาใหม่เทคสอง <coughs> ฮัลโหลครับ
อืม ฮัลโหลค่ะชื่อเนมใช่ไหมคะ <laughs> มันไม่
เพื่อ
มันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันไม่เหมือนแรกอ่ะ
เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย อ๋อแล้วเธอชื่ออะไรเนี่ยเธอรู้ชื่อเราแล้วเธอไม่บอกชื่อเธอเนี่ยมันเสียมารยาทนะเธอ
ชื่อเบบี้บูค่ะ
เบบี้บูบูเหรอมันจะมาบูมปองใบไม้จังเลย <laughs> แล้วทำไม
เออเรียกอะ
อะ
ฮะ
ฮะอะไร <laughs> อ่ะเอาเอาเอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลย
ฮะ ฮะอะไร อย่าแย่งกันพูดดี
เอาก่อนเลยครับ
<laughs> เออไม่มีอะไรแล้วว่าว่าไงแค่นี้ค่ะ
แน่โอ้ย โอเคเราถามเธอว่าอะไรวะ เธออายุเท่าไหร่
หยอกหยอกฮะ
อายุเท่าไหร่ห่วย
อ่ะปหกค่ะหนูอยู่ปหก
จริงจัง ไม่ใช่ปหกอะไรพูดได้ขนาดนี้
อ่ะเอาไงหนูอยู่มสามค่ะ
จริงจังป่ะนี่
อ่ะหนูอยู่มหก
เอาดีๆเว้ย ซีซูนมาได้ปะดิ
อ่ะหนูอยู่ปีสองค่ะ
เอาดีๆเอาดี
ยี่สิบห้าก็ได้ค่ะ
ๆเธอเคยอยู่นิ่งๆแล้วโดนกีตาร์ฟาดหัวไหม
ที่ไหนเหรอบอกบอกพี่กัดมาก็ได้เดี๋ยวไป
<laughs> เธออายุเท่าไหร่เร็วๆเธอเรา
เออหยอกหยอก
เราง่วงนอนเธอมาทาเราปวดหัวยังไงเนี่ย
อ่ะดีนะ
โอ้ย
ไปละ
ไม่ โอ้ยเธออายุเท่าไหร่เร็วบอกเรามา
อ่ะทำไมเหรอ
อ๋อเราอยากรู้อายุเธอไงเราเธอเสียงมันจะได้ตรงกับอายุไหม
ไม่ตรงไม่ตรง
อ๋อเธออายุเท่าไหร่เร็ว
เออ
ขอจริงจังขอจริงจัง
อายุ
เธอจะพาเราปวดหัวดิ
<laughs> เราเกิด โอเคโอเคอ่าเราอยู่ปีสองค่ะอันนี้คือจริง
จริงปะเนี่ย
จริง
นานๆที่ไม่เรา
ทำไมเราต้องเรียกเราว่าพี่เหรอห
เราไม่เคยเจอไงว่าเราไม่เคยเจอคนที่อายุเยอะไง
ึ เออ
เรามาเราเราเจอแต่สิบ
ตลอดเลยกูเล่นเนี่ย <laughs> เออหยอกเธอเธอเธอคุยกับเพื่อน
สิบสามสิบสองสิบสี่ วนอยู่อย่างเงี้ย
หึ <laughs>
เออส่วนมากจะเจอ
ทำไมเหรอต้องเรียกเราว่าพี่เหรอได้นะยินดีค่ะน้อง
เราเราอายุเราอายุมาทัน <laughs> เราอายุเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> คลายลิ้นทิ้งก่อนไหม
เราอายุยี่สิบทำไม
ฮะ
เราเราอายุยี่สิบ
เหรอ
ใช่
อ๋อรุ่นเดียวกันดิ
เออรุ่นเดียวกันเลยอุ้ยผมลิขิตป่ะนี่
ผมเช็ดตีนครับพี่น้อง
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว แล้วเธอไม่นอนเธอรออะไรเธอต้องรออะไรสักอย่างรอแฟนเหรอนั่นไงเราก็มาแล้วเนี่ย
อ้าวไม่ได้รอเรารอเนี่ยเราจะไปเล่นอีกสักตาสองตาแล้วจะไปนอน
อ๋อ ไปเล่นอะไร
หืม
เธอจะไปเล่นอะไร เธอไม่ไปได้ไหม
เล่นเกมไหมเล่นอะไรอ่ะ
เธอไม่ไปได้ไหมอยู่คุยกับเราแป๊บหนึ่งได้ไหมเราไม่มีเพื่อนคุยอะ
อ๋อ
ได้ไหม
เดี๋ยวเปิดทีมก็ได้เผื่อเพื่อนเธอจะเข้ามา
ไม่ อืมไม่เอาไม่เอาทีมเอาของคนน่ะ
โอเคโอเคขอโทษขอโทษ
เราจะคุยกับเธอยังไงไม่ได้เหรอ
เออ
เธอมีแฟนยังเนี่ย เราถามไม่เฉยนะเราไม่ได้คิดอะไรเราถามไม่เฉย
อ๋อโอเค
เธอมีแฟนยัง
ยังค่ะ
วิเราโสดนะเอ้ยไม่ใช่
เธอดีๆเธอเข้ามาปั่น
ไม่ได้ฝันเราเหงาเราหาคนคุยด้วยก่อนนอนห่วย
อ๋อค่ะโอเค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 พรุ่งนี้ก็อาจจะเจอคนอื่นมะรืนนี้ก็อาจจะเจอคนอื่นโอเคโอเคค่ะไปได้
เธอเธอ เธอเห็นไม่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 มันนี่เราเหงาจริงๆเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยเล่นหรอก เธอเห็นเธอเห็นตาเธอพูดมากเลยเธอเห็นตาแพนด้าไหมเธออยากเป็นแบบนั้นไหม
หึ
ตัวคุมตาให้ด้วยนะเว้ย
<laughs>
<laughs> ขึ้นไหล ไม่เธอเราเราอะไร
เธอ อืมฮะ
<laughs> อะไร
อืม อืม
เราจะพูดอะไร
ไม่ไม่ไม่ เธอบ่นไปก่อนก็ได้ เออไม่ไม่เธอได้ไปก่อนก็ได้ เงียบทำไม
เอาจะให้เราบ่นให้ฟังเหรอ
ได้นะขอขอแบบ
โอเค เอาแบบไหนเอาแบบไหนให้บ่นแบบไหน
แบบดุดุอะค่ะ
เอาบ่นแบบจากความรู้สึกเลยไหม
เออ ระวังโดนเตะนะ
อืมแม่เราจะบ่นให้เธอฟังแบบจากความรู้สึกเราตอนนี้เลยโอเคไหม
ทำไมรู้สึกยังไงอะไรยังไงงง
จะแสดงอาการ ยังไง ให้เธอได้รู้ว่าฉันหลงรักเธอ โปรดใครก็ได้ช่วยที บอกให้เธอได้รู้ ว่าผมรักคุณตั้งแต่แรกเจอ จะมีให้หลงให้ได้ยังไงเธอน่ารักจะตายไปเธอคงจะมี ใครต่อใครที่แอบชอบเธอ เหมือนฉันเพ้อเพ้อไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน ลมลงไหลลายเลื่อยไป
เฮ้ย
อุ้ย จะแสดงอาการยังไงให้เธอได้รู้อะว่าเราหลงรักเธอแล้ว
<clears throat> เฮ้ยเพราะมากเลยอ่ะ เต็มสิบไม่หักไม่ได้เปิด YouTube ใช่ไหมเต็มสิบไม่หัก
เอา ไม่คิดว่าเราเปิดเหรอ
เออหยอกหยอก
ห่วย
หยอกค่ะ <laughs> เปล่าเปล่าเปล่าหยอกหยอก
เอามันเพราะจริงไหม
<coughs> เฮ้ยเพราะมาก
จริงปะเนี่ยเธอพูดประชดเราวะเนี่ย เนี่ยเราบอกเราไม่ร้องเพลงให้เธอฟังนะเมื่อกี้
เราพูด
แต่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 เราเราบอกความรู้สึกให้เธอฟังเฉย
เฮ้ย อ๋อ เออเพลงเพราะ เธอไม่ขำขำทำไม
ไม่มีอะไร โอ้ย
จะ
อุตส่าห์คนเขาบอกรักไปเธอยังเบิร์ยังเบิร์นเราเหรอเธอเธอเคยโดนเตะก้านคอไหม
ไม่ไม่โดนนานแล้วอะ
เธอจะบอกรักเราดีๆหรือเธอจะรักเราดีๆหรือจะให้เราเตะก้านคอเลย
เตะก้านคอก่อนก็ได้
ทำไม
เดี๋ยวรักทีหลัง
โอเคได้